สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ครับ อยู่กับผมจักรินรถมือสองวันนี้ผมมีรถ Toyota Corolla Altis นะครับผมก็เป็นรถเจ้าของคนเดียวนะครับผมคันนี้ อ่า เครื่องดีมากนะครับนะครับ เข้าเข้าเข้าสู่โหมดรถเลยเข้าเครื่องดีมากเลยคันนี้ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผม อ่าบอดี้ตัวถังใช้ได้นะครับผมคันนี้นะครับ ไม่มีชนนะครับบอดี้ตัวถังใช้ได้ นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา ตั้งราคาไว้ที่อ่า สามหมื่นเก้านะครับผม สามหมื่นเก้านะครับ นะครับ สามหมื่นเก้านะครับ เป็นเจ็ด speed นะครับหกเกียร์เดินหน้าเจ็ดเกียร์ถอยหลัง คันนี้ตะเข็บเดิมๆสวยๆเลย รถไม่มีชนนะครับนี่ สวยมากนะครับคันนี้ อ่า ท่านใดที่ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สามหมื่นเก้า นะครับเบาะไม่มีขาดนะครับ ตะเข็บเดิม รถหน้าเดิมหลังเดิมเลยนะครับนี่ ก็จะมีผุตรงนี้นิดหน่อยนะครับผมเวลาไปทำสีเราก็ค่อยปะเอานะครับ ตรงนี้นะครับผม นะครับเป็นทุกรถปลดป้ายทุกจะเป็นเกือบทุกคันนะครับ ช่วงนี้ นะครับช่วงนี้นะครับ เครื่องดีมากเลยนะครับคันนี้บอกว่าเครื่องสุดยอดเลยนะครับ เครื่องประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่ดูโอนะครับ ก็คานหน้าสวยๆเลยนะครับผมนี่คานหน้าสวยๆเลยนะครับผมคานหน้าเดิมเลยนะครับผมเครื่องก็อาจจะมีซึมมีอะไรบ้างนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ทำนะครับ อ่าท่านใดสนใจก็ สามหมื่นเก้าพัน นะครับผม ผมยังไม่ได้ล้างเครื่องให้นะครับ อันนี้คือเอาไปล้างเอาเองนะครับ ก็สามหมื่นเก้าพัน รถขับดีมากนะครับ ช่วงล่างใช้ได้นะครับแอร์มีต้องไปเช็คนิดหน่อยนะครับผมเพราะรถมันจอดนานนะครับ รถบางเดิมทั้งคันนะครับคันนี้นะครับสามหมื่นเก้าพันเครื่องดีมากการันตีให้เลยเครื่องดีมากรถเจ้าของคนเดียวนะครับ รถเจ้าของคนเดียวนะครับสามหมื่นเก้าพันนะครับผม สามหมื่นเก้าพันเท่านั้นนะครับ รถน่าใช้นะครับผมไปทำแค่สีก็จบแล้วนะครับคันนี้ครับผม ภาษีขาดเดือนนะครับผมภาษีขาดเดือนนะครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตผมจะวางสายนิดนึงนะครับ เพราะว่า อ่ามีคนโทรมาเยอะมากเลยนะครับคันนี้ สนใจก็โทรมาก็แล้วกันนะครับ นะครับสามหมื่นเก้าพันนะครับ ภาษีขาดเดือนนะครับ ราคาขายตามสภาพนะครับ รถขับทางไกลได้เลยนะครับผม นี่นะครับ สามหมื่นเก้าพันนะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับผมขอบคุณครับ